นี่เป็นสถานที่ นางสุชาดามา ขอพร สองประการ ขอให้ มีสามีตระกูล เสมอกันให้มี บุตรเป็นผู้ชาย เมื่อสมปรารถนาแล้ว นางก็ได้มา ถวาย ข้าวมธุปายาส อันที่ตรงนี้แล้วก็ นางก็ได้ นำข้าวมธุปายาสสี่สิบเก้าก้อน มาถวายพระโพธิสัตว์ก็ได้ มาประทับนั่งตรงนี้แล้วก็ <coughs> ได้ รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา นางสุชาดาก็ได้ ถวายแล้วก็ได้ให้กำลังใจต่อพระโพธิสัตว์ว่า ความปรารถนาของข้าพเจ้าสำเร็จก็ขอให้ความปรารถนาของพระองค์นั้นได้สำเร็จ พระองค์ก็จึงได้เสวยกยาหารสี่สิบเก้าก้อนหรือข้าวมธุปายาส จากนั้นก็ได้นำถาดไปลอย ที่ ท่าน้ำนะครับแล้วก็ ไปตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็จึงได้ นำ ได้เสวยมุตสัปดาห์ที่หนึ่งที่รัตน บัลลังก์เจดีย์สัปดาห์ที่สองก็ มา เดินเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ เรียกว่าสัปดาห์ที่สองเขาเรียกว่าอนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่สามก็ไปเดินจงกรมอยู่ข้างพระเจดีย์ แล้วก็เรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่สี่ก็ที่เทวดาเนรมิตเรือนแก้ว ให้พระองค์นั้นได้ เสวยวิมุตติสัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์ที่ห้าพระองค์ก็มาที่ต้นอะชะปาละนิโคตรนี้แล้วก็ได้มาเสวยมุตติ สัปดาห์ที่ห้า สัปดาห์ที่หกที่สระมุจลินสัปดาห์ที่เจ็ดที่ต้นราชายตนะ จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จมาที่นี้อีกนะครับก็ทำให้ <coughs> พระองค์ ได้พิจารณาบุคคลที่จะได้รู้แจ้งธรรมะก็คืออัญญาโกณฑัญญะได้ทำความ ทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำขอให้ข้าพเจ้านั้นได้ บรรลุธรรมเป็นคนแรกนะครับฉะนั้นพระองค์จึงเสด็จไปที่เมืองพาราณสี แล้วก็แสดงธรรมมาจากกัปปวัตตนสูตรก็จึงทำให้อัญญาโกณฑัญญะท่านได้ รู้แจ้งธรรมได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็ได้ขอบวชจึงท่านจึงบอกว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤติธรรมเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิด หลังจากนั้น บาทบริขารก็ได้มาสวมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหรือว่าได้บริบริบูรณ์สมบูรณ์จึงมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ครบที่เมืองพาราณสีดังนั้นเมืองพาราณสีจึงเมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำปัจจาพุทธองค์ เมืองปฐมวงศ์บาศกเมืองปฐมศพเคยแผ่พุทธศาสนาเมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรม หลังจากนั้นมาก็มีท่านวัปปะภัททิยมหานามะอัจฉชิ ได้บรรลุโสดาบันแล้วก็ได้บวชวันที่ห้าพระพุทธเจ้าก็ มีพระสงฆ์ห้ารูป ก็ได้แสดงอนัตตลักขณสูตร รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตา รูปเวทนาสัญญาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนทำให้อัญญา ภิกษุห้ารูปปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับเป็นชุดแรกก็มีห้า จากนั้นก็มีท่านยสะนะครับซึ่งเป็นลูกของนางสุชาดานี้ ได้เกิดความก็เรียกว่า วุ่นวายหรือว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้องก็จึงได้เดินทางมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ประทับแล้วก็บอกว่าที่นี้ไม่วุ่นวายที่นี้ไม่ขัดข้อง เธอจงเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ทำให้ยสะกุลบุตรได้เข้ามาแล้วก็พระเจ้าแสดงอนุพิกถา พูดถึงเรื่องทานกถาศีลกถาสัคคกถากาทินกถาและก็เนคขมกถา ทำให้ยสะนั้นได้สำเร็จโสดาบันต่อมาพ่อได้ติดตามมาพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งปิดด้วยอริยสัจสี่ ก็ทำให้พ่อนั้นได้สำเร็จเป็นพระ โสดาบันนะครับส่วนยสะก็ได้สำเร็จอรหันต์เป็นฆราวาส พระพุทธเจ้าก็จึง ก็จึงได้ขอบวชพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวเดแสดงดีแล้วแต่ว่าตัดคำว่าเพื่อทำที่สุขแห่งทุกข์เถิดออกไปเพราะว่าท่านสำเร็จอรหันต์แล้ว จากนั้นฆราวาสก็สามารถที่จะสำเร็จอรหันต์ได้แต่ว่าฆราวาสนั้นถ้าสำเร็จอรหันต์แล้ว ถ้าไม่บวชก็ต้องนิพพานอันนี้เป็นกฎเหล็กที่สำคัญ จากนั้น ก็ได้ เศรษฐีก็ได้นิมนต์พุทธเจ้าไปฉันอาหารที่บ้าน บ้านนั้นก็คือบ้านนางสุชาดานั่นเองครับแล้วก็ได้ถวายอาหารแล้วก็ได้ฟังธรรมได้สำเร็จโสดาบัน จากนั้น นางสุชาดาที่เราเห็นสถูปหรือว่าเห็นอยู่นี้ ก็เป็น อุบาสิกาผู้ได้ทำบุญปรารถนาไว้ในครั้งพุทธเจ้าองค์ก่อนๆแล้วก็ได้มาสำเร็จโสดาบันเป็นคนแรก ส่วน สามีก็ได้สำเร็จเป็นอุบาสก เป็นคนแรกส่วนลูกชายก็สำเร็จอรหันต์เป็นคนแรก อันนั้นก็ถือว่าความปรารถนาสิ่งที่ นางสุชาดาได้ทำไว้ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ยังได้ยกย่องว่า ทานที่นางสุชาดาถวายมีอานิสงส์มาก ฉะนั้นเราทั้งหลายที่ ได้มาบูชาสักการะก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ในสถานที่นะครับแล้วก็ต่อมา พุทธศาสนาที่เมืองพาราณสีก็ เจริญรุ่งเรืองเพราะว่ามีเพื่อนของพระยสะนั้นห้าสิบสี่ แล้วก็ได้มาบวชแล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์รวมเป็นหกสิบรูปนะครับหลังจากนั้นออกจากพรรษาแล้วพระเจ้าก็บอก ภิกษุเหล่านั้นไปประกาศพระศาสนาที่บอกว่าจรัถะภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นแห่งบ่วงมารแล้วขอทุกท่านเดินทางไปยังสถานที่ ต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกด้วยอรรถพยัญชนะส่วนเราก็จะเสด็จไปที่พุทธคยา นั้นพระองค์จึงเสด็จกลับมาที่คยาก็สองร้อยห้าสิบกิโลมาถึงแล้วระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลซึ่งเป็นป่าฝ้ายครับที่เราก็ได้ มีพระคัพภคีสามสิบ ได้มา ขอฟังธรรมแล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์อีกเป็นสามสิบ จากนั้นพระเจ้าก็ เสด็จมาที่เขาพรหมโยนีนะครับแล้วก็ได้ แสดงธรรมแก่อุรุกัสสปะขยากัสสปะนทีกัสสปะและลูกน้อง หนึ่งพัน ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ที่เขาพรหมโยนีนะครับแล้วก็ห่างจากนี้ประมาณแปดกิโลนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ พุทธองค์บอกว่าให้ดับไฟสามกองคือไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะ เมื่อสดินสามพี่น้องกับบริวารหนึ่งพันได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็จึงได้เสด็จไปที่เมืองราชคฤห์ เป็นเมืองประดิษฐานพุทธศาสนาเมืองภูผาคิชกูฏเมืองบุตรข้าพ่อเมืองหมอเทวดาเมืองมหาปัญจคีรีนครเมืองสอนธรรมวันมาฆะ เมืองพระบรมสารีริกธาตุเมืองมหาราชฤาชาเมืองม้าขืนขมเมืองขนมขาชาเมืองสังคายนาครั้งแรก เมืองแขกแบ่งชนชั้นเมืองเวฬุวันวัดป่าเมืองคนเป็นดูคนตายอันนั้นพุทธศาสนาก็เจริญใน เขตพุทธภูมิหรือว่าเขต อินเดียแห่งนี้ดังนั้นการที่เราได้มา บูชาสักการะ ที่พระองค์นั้นได้ตรัสไว้ตอนที่ปรินิพพานในมหาปรินิพพานสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบได้บอกว่า กุลบุตรใดระลึกถึงเราตถาคตให้เดินทางมายังสถานที่สี่ตำบลคือสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรม แล้วก็สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน มาบูชาด้วยจิตอันเลื่อมใสส่วนเหล่านั้นหลังจากตายไปก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ฉะนั้นเรามา เป็นลูกที่ดีเดินตามรอยบาทของพระศาสดา มารับความเป็น ความเป็นพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ฉะนั้นขอทุกท่านได้เบิกรู้ตัวเองว่าตัวเองนั้น เป็นมนุษย์ แล้วก็สักวันหนึ่งมันก็จะดับขันไปแล้วก็ ตื่นตื่นจากความหลงความหลับไหลเบิกบานในสิ่งธรรมะสิ่งดีบุญกุศลที่เราได้ทำขอทุกท่านได้ ได้เห็นตัวเห็นธรรมแล้วก็นำชีวิตให้พ้นทุกข์พ้นภัย ตลอดไปทุกท่านเทอญ